สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวิเคราะห์บอลเต็งกับอ่องดีเคอาร์ประจำวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ่องด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ทีเด็ดอ่องดีเคอาร์หรือแฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะอย่าลืมช่วยกัน support อ่องกันด้วยนะครับหากใครอยากดูบอลสดภาพระดับ HD สามารถเข้ามารับชมได้เลยนะครับที่แฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะไลฟ์สดให้ชมกันทุกวันเลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมในส่วนของค่ำคืนที่ผ่านมาเหตุการณ์ในกลุ่ม VIP ของเราเราก็ยังพาบวกบอลสดไปและยังคงพาทำกำไรกันอยู่ตามเช่นเคยนะครับในส่วนคู่บอลที่อ่องจัดให้ก็ไม่แพ้กันนะครับยังคงบวกกันเช่นเคยไม่แผ่วเลยนะครับในตอนนี้หากพี่ๆท่านใดนะครับอยากเข้ากลุ่ม VIP ของเราก็สามารถคลิกลิงก์ปักหมุดหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ @dkr911 ย้ำครับ @dkr911 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายย้ำครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหากใครสนใจเข้ากลุ่มอย่าลืมเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกับทางเราได้เลยนะครับก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับอย่างเป็นทางการวันนี้บอลเตะกันค่อนข้างเยอะสายนักลงทุนห้ามพลาดกันเลยนะครับกับการแข่งขันในวันนี้มีให้เลือกชมเลือกเชียร์กันอยู่เยอะเลยในวันนี้ก็จะมีบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกฟุตบอลชายโอลิมปิกแข่งที่ฝรั่งเศสสวิสซูเปอร์ลีกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกฟินแลนด์ดิวิชั่น2เกาหลีดิวิชั่น2ออสเตรีย FA คัพสิงคโปร์ลีกบราซิลซีรีเอบราซิลซีรีบีโคปาซูดาเมริกานาโคลอมเบียดิวิชั่น1กระชับมิตรสโมสรและเยาวชนชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน19 ปีแข่งที่อินโดนีเซียนะครับวันนี้ก็มีให้เลือกเชียร์เลือกชมเลือกจิ้มกันอยู่เยอะเลยนะครับสายลงทุนห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้ชอบทีมไหนก็เชียร์ทีมนั้นรักทีมไหนก็ลงทุนทีมนั้นนะครับเช่นเคยครับวันนี้อ่องก็มีคู่บอลที่น่าสนใจอยู่5คู่มาฝากกันอีกเช่นเคยซึ่งในค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างที่น่าลงทุนเรามาดูกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเป็นการพบกันระหว่างลูโดโกเลสทีมอันดับ6ของตารางเฟิร์สลีกบัลแกเรียพบกับดินาโมมินทีมอันดับ1ของตารางเบลารุสพรีเมียร์ลีกลงเตะกันที่สนามฮุฟฟามาอารีนาสนามในเมืองลาสการ์ดบ้านของลูโดโกเลสลงเตะกันเวลา 1 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับเรามาดูการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันครับทั้งสองทีมนี้ครับยังไม่เคยพบกันมาก่อนตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับลูโดโกเลสอยู่ที่อันดับ6ของตารางเฟิร์สลีกบัลแกเรียมี3แต้มลงแข่งไป1นัดชนะ1เสมอ0แพ้0ได้1เสียไป0ลูกเป็นเจ้าบ้าน1นัดชนะ1เสมอ0แพ้0ได้1เสียไป0ลูกนะครับดินาโมมินอยู่ที่อันดับ1ของตารางเบลารุสพรีเมียร์ลีกมี35แต้มลงแข่งไป15นัดชนะ10เสมอ5แพ้0ได้ 28 เสีย 8 ลูก เป็นเจ้าบ้าน 8 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 0 ได้ 16 เสีย 7 ลูก เป็นทีมเยือน 7 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 0 ได้ 12 เสียไป 1 ลูกนะครับ เรามาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของโดโกเลสกันนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของโดโกเลสนะครับชนะมา 4 ครั้งแพ้มา 1 ครั้ง ครั้งล่าสุดก็เอาชนะ CSKA โซเฟียมานะครับเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาในรายการบอลลีกด้วยสกอร์1-0 มาดูการทำเงินของโดโกเลสกันนะครับโดโกเลสครับเปิดราคาต่อมา 4 ครั้ง ราคาเสมอ 1 ครั้งทำกำไรไป 4 ครั้งเสียไป 1 ครั้ง สกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป 2 ต่ำไป 3 ครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของดินาโมมินกันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของดินาโมมินนะครับชนะมา 4 ครั้งเสมอมา 1 ครั้ง ครั้งล่าสุดก็เอาชนะ FC พิวนิกมานะครับเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมาในรายการบอลลีกด้วยสกอร์1-0 มาดูการทำเงินของดินาโมมินกันนะครับดินาโมมินครับเปิดราคาเสมอมา 2 ครั้ง ไม่เปิดราคา 3 ครั้งทำกำไรไป 1 ครั้ง เสมอไป 1 ครั้ง สกอร์สูงต่ำจบเกมต่ำไป 2 ครั้งนะครับผมคู่นี้ครับคืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่โดโกเลสต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง สูงต่ำเพิ่มไปที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับมาดูความพร้อมของทางโดโกเลสกันนะครับโดโกเลสผ่านบาตูมีเข้ามาด้วยประตูรวม3-2 ส่วนตัวหลักจากรอบที่แล้วก็อยู่กันเกือบครบอาจขาดแค่เลวานซิตีสวิลี่แบ็คขวาที่เจ็บจากเลข 2 รอบแรกจึงน่าจะเห็นนิโคลอสมาลีลงทำหน้าที่แทนต่อไปนะครับนอกนั้นครับยังจะใช้ชุดเดิมตามระบบ 4-3-3 นำมาโดย 3 แนวรุกอย่างเบิร์นฮาร์ดแท็กเปเต้ประสานงานกับ 2 กองหน้าบราซิเลียนอย่างละวันครูสและลิกนะครับมาดูความพร้อมของทางดินาโมมินกันนะครับก็เพิ่งเอาชนะ FC พิวนิกในรอบที่ผ่านมาด้วยสกอร์รวม1-0 ประกอบกับสภาพขุนพลอยู่ให้เลือกใช้งานกันครบทุกจุดนะครับโดยไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนจึงเตรียมตัวลุยด้วยแผนการเล่นเดิม 4-3-3 3ประสานกองหน้าจะเป็นดิเมทรี พรอสเตลอฟกองหน้าตัวใหม่จากบาเต้ประสานงานกับทาร์ฟิม มิวนิซิงโกและเกรฟเซอร์เดฟโดยมีเกรฟเอเดฟคุมกลางนะครับทัศนะบอลครับโดโกเลสครับชื่อชั้นเหนือกว่าแต่ความฟิตอาจเป็นรองเพราะลงเตะเกมทางการมาแค่ 3 นัดในรอบ 1 เดือนผิดกับดินาโมมินซึ่งเปิดลีกมาแล้ว 15 เกมแถมผลงานยอดเยี่ยมชนะถึง 8 จาก 9 เกมที่ผ่านมาทุกรายการนะครับไร้พ่ายต่อเนื่อง 12 นัดขณะที่เจ้าถิ่นแนวรุกค่อนข้างฝืดเมื่อยิงได้แค่เม็ดเดียวจาก 2 เกมล่าสุดดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่โดโกเลสจะเดินหน้ายิงขาดลอยซึ่งราคาเปิดมาสูงถึง 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งซื้อความดุดันของอาคันตุกะบวกกับเกมรุกที่ไม่เข้าที่ของเจ้าถิ่นอย่างมากสกอร์ก็คงออกมาเฉือนๆนะครับในคืนนี้การันตี ลองทีมเยือนโอกาสเฮรับทรัพย์มีมากกว่าครับผมเรามาต่อกันที่คู่2เลยนะครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเป็นการพบกันระหว่างเชลเย่ทีมอันดับ3ของตารางสโลวีเนียพีว่าลีกาพบกับสโลวานทีมอันดับ1ของตารางสโลวักซูเปอร์ลีกาสโลวาเกียลงเตะกันที่สนามสตาดิโอซีเดซิเล่สนามในเมืองเชลเย่บ้านของเชลเย่ลงเตะกันเวลา 1:15 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับเรามาดูการพบกันของทั้ง2ทีมนี้กันนะครับทั้ง2ทีมนี้ครับยังไม่เคยพบกันมาก่อนตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับเรามาดูที่ตารางคะแนนกันนะครับเชลเย่ครับอยู่ที่อันดับ3ของตารางสโลวาเนียพีว่าลีกามี3แต้มลงแข่งไป1นัดชนะ1เสมอ0แพ้0ได้2เสียไป1ลูกเป็นเจ้าบ้าน1นัดชนะ1เสมอ0แพ้0ได้2เสียไป1ลูกนะครับสโลวานครับอยู่ที่อันดับ1ของตารางสโลวักซูเปอร์ลีกาสโลวาเกียมี57แต้มลงแข่งไป22นัดชนะ18เสมอ3แพ้1ได้57เสีย16ลูกเป็นเจ้าบ้าน11นัดชนะ9เสมอ2แพ้0ได้29เสีย9ลูกเป็นทีมเยือน11นัดชนะ9เสมอ1แพ้1ได้28เสีย7ลูกนะครับมาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของเชลเย่กันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของเชลเย่นะครับชนะมา4ครั้งแพ้มา1ครั้งล่าสุดก็เอาชนะ NK Bravo มานะครับเมื่อวันที่22ที่ผ่านมาในรายการบอลลีกด้วยสกอร์2-1นะครับมาดูการทำเงินของเชลเย่กันนะครับเชลเย่ครับเปิดราคาต่อมา4ครั้งราคาเสมอ1ครั้งทำกำไรไปได้2ครั้งเสียไป2ครั้งและเสมออีก1ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป2ครั้งต่ำไป3ครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของสโลวานกันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของสโลวานนะครับชนะมา4ครั้งแพ้มา1ครั้งล่าสุดก็เอาชนะ FC สตูกามานะครับเมื่อวันที่17ที่ผ่านมาในรายการนี้ด้วยสกอร์2-1นะครับมาดูการทำเงินของสโลวานกันนะครับสโลวานครับเปิดราคาต่อมา3ครั้งไม่เปิดราคา2ครั้งทำกำไรไปได้2ครั้งเสียไป1ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป2ต่ำไป1ครั้งนะครับคู่นี้ครับคืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่เชลเย่ต่อปปสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับผมมาดูความพร้อมของทางเชลเย่กันนะครับเชลเย่ครับตัวแทนจากลีกสโลเวเนียเพิ่งจะเปิดหลังเอาชนะ NK Bravo 2-1ในลีกสูงสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบถ้วนคาดว่าแมตช์นี้เตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีอันโยซามาโกอันมันดัสคูชิตและอีวานเบอร์นิสผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าตามสูตรนะครับผมมาดูความพร้อมของทางสโลวานกันนะครับสโลวานบรานติสวาตัวแทนจากลีกสโลวาเกียเพิ่งจะบุกเอาชนะสตูกราคริมลุม2-1ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดตัวแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากแอดแลดาซินวาหัวหอกแซมบ้าวัย 25 ปีซึ่งเดี่ยงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นคาดว่านัดนี้น่าจะจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 โดยจะมีดาวิดสเตเล็กออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้โรเบิร์ตมาร์คและวลาดิเมียร์ไว้เป็น2กองกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระบบนะครับผมทัศนะบอลครับแน่นอนว่าบอล2เลกก็ยังต้องยกให้เจ้าถิ่นเชลเย่ดูดีมีแววกำชัยได้มากกว่าเพราะไม่ว่าจะเป็นการประเดิมลีกสวยๆในรังเหย้าของตัวเองเอาชนะ NK Bravo 2-1 ยังเป็นการลงเตะในบ้านต่อเนื่องเป็นหนที่3ติดต่อกันและยังกำชัย3นัดรวดในทุกรายการอีกด้วยบอกเลยครับว่าพวกเขาพร้อมมากสำหรับการรับมือตัวแทนจากสโลวาเกียอย่างสโลวานบราสติสลาวาอีกหนึ่งตัวเต็งที่เอาจริงๆศักยภาพแทบไม่แตกต่างกันเลยแถมพวกเขาจะได้เสือเก๋าอย่างโรเบิร์ตมักและวาเดเมียไว้กลับมารวมตัวอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งทว่าทีมเยือนจากสโลเวเนียครั้งแรกครั้งนี้ยังยกให้กับเจ้าถิ่นมีแววกำชัยไปก่อนมากกว่าอยู่ดีแล้วค่อยไปว่ากันเลข2ในบ้านตัวเองอีกทีเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาการันตีจัดไปเชลเย่เฮลั่นซอยครับผมเรามาต่อกันที่คู่ 3 เลยนะครับศึกฟุตบอลบราซิลซีรีเอเป็นการพบกันระหว่างคิคูมาทีมอันดับ 15 ของตารางพบกับฟอร์ตาเลซ่าทีมอันดับ 4 ของตารางลงเตะกันที่สนามสตาดิโอนเฮลิเบอร์โตฮันสนามในเมืองซานตาคาตาลิบ้านของคิคูมาลงเตะกันเวลา 5 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันของทั้งสองทีมนี้คิคูมาชนะมา 2 ครั้งแพ้มา 3 ครั้งทางฝั่งของฟอร์ตาเลซ่าก็ชนะมา 3 ครั้งแพ้มา 2 ครั้งพบกันครั้งล่าสุดเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมาคิคูมาก็ชนะไปได้นะครับในรายการบราซิลดิวิชั่น 2 ด้วยสกอร์2-0 นะครับมาดูการทำเงินของทั้ง2ทีมที่เคยพบกันมาคิคูมาเปิดราคารองมา 3 ครั้งราคาต่อ 1 ครั้งและราคาเสมอ 1 ครั้งทำกำไรไปได้ 2 ครั้งเสียไป 3 ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป 1 ครั้งต่ำไป 2 ครั้งและไม่มีผลอีก 2 ครั้งนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับคิคูมาครับอยู่ที่อันดับ 15 ของตารางมี 17 แต้มแข่งไป 16 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 7 ได้ 23 เสียไป 26 ลูกเป็นเจ้าบ้าน 8 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 2 ได้ 11 เสียไป 13 ลูกเป็นทีมเยือน 8 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 5 ได้ 12 เสียไป 13 ลูกนะครับฟอร์ตาเลซ่าอยู่ที่อันดับ 4 ของตารางมี 32 แต้มแข่งไป 17 นัดชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 3 ได้ 22 เสีย 17 ลูกเป็นเจ้าบ้าน 10 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 0 ได้ 17 เสีย 6 ลูกเป็นทีมเยือน 7 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 ได้ 5 เสียไป 11 ลูกนะครับมาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของคิคูมากันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของคิคูมานะครับชนะมา 1 ครั้งแพ้มา 3 ครั้งและเสมอมา 1 ครั้งล่าสุดก็แพ้ให้กับฟลามิงโก มานะครับเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมาในรายการนี้ด้วยสกอร์1-2 มาดูการทำเงินของคิคุมากันนะครับคิคุมาครับเปิดราคารองมา 4 ครั้ง ราคาเสมอ 1 ครั้งทำกำไรไปได้ 2 ครั้ง เสียไป 3 ครั้ง สกอร์สูงต่ำจบเกม สูงไป 3 ต่ำไป 2 ครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของฟอร์ตาเลซ่ากันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของฟอร์ตาเลซ่านะครับชนะมา 4 ครั้ง แพ้มา 1 ครั้ง ล่าสุดก็แพ้ให้กับแอตเลติโกกัวเนนเซ่มานะครับเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาในรายการนี้ด้วยสกอร์3-1 มาดูการทำเงินของฟอร์ตาเลซ่ากันนะครับฟอร์ตาเลซ่าครับเปิดราคารองมา 4 ครั้ง ราคาเสมอ 1 ครั้งทำกำไรไปได้ 4 ครั้งเสียไป 1 ครั้ง สกอร์สูงต่ำจบเกม สูงไป 3 ต่ำไป 2 ครั้งนะครับคู่นี้ครับคืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่คิคุมาต่อเสมอสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับมาดูความพร้อมของทางคิคุมากันนะครับคิคุมาครับเพิ่งบุกพ่ายแพ้ให้กับฟลามิงโกมา1-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกจะไม่สามารถใช้งานอัลลาโนหัวหอกวัย 29 ปี ซึ่งติดโทษแบนรับ 2 ใบเหลืองจากแมตช์ดังกล่าวที่ผ่านมา เช่นเดียวกับบาเลโต คลาวดินโย โลนัน และโทเบียส ฟิกอเรโดเหล่าบรรดาตัวหลักที่สะสมใบเหลืองครบโควต้าส่วนพวกโจนาธานและเฟลิเป้เวซิอูเป็น2แข้งเดี้ยงที่ยังไม่หายดีคาดว่าแมตช์นี้เตรียมวางหมากในระบบ 4-3-1-2 โดยจะมีอาตูไคเก้และยานนิกโบลาซี่ควงแขนลาสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบครับผมมาดูความพร้อมของทางฟอร์ตาเลซ่ากันนะครับฟอร์ตาเลซ่าครับเพิ่งจะเปิดลังเอาชนะแอดโกยานิเอนเซ่3-1 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะหมดสิทธิ์ใช้บริการเบนจามินคุเซวิชแนวรับเลือดชิลีซึ่งติดโทษแบนรับ2ใบเหลืองจากแมตช์ดังกล่าวเช่นเดียวกับแฮคูเลสและแบรโนโลเปส2ตัวตึงที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบโควต้าเช่นเดียวกันขณะที่ทางด้านคาเลเบ้เอ็มมานูเอลมาติเนสเซเวลิชอนกับมารินโยคือเหล่าแข้งเดี้ยงที่อยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมดคาดว่านั้นนี้เตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีฮวนมาตินลูเซโลออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าตะข่ายตามสูตรนะครับผมทัศนะบอลทีมเยือนฟอร์ตาเลซ่าฟอร์มแรงจัดเกินกว่าจะปาชัยให้กับใครง่ายๆหรือถ้าอย่างแย่ที่สุดก็น่าจะแชร์แต้มกลับออกไปเพราะตลอด 4 เกมลีกที่ผ่านมาสามารถกำชัยลวดและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า 9 ประตูเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอสถานการณ์ในลีกตอนนี้ก็ต้องการ 3 คะแนนเพื่อไล่จี้จ่าฝูงโบตาโฟโกให้มากขึ้นจากโปรแกรมที่ลงเตะน้อยกว่าจริงอยู่ที่ปัญหาตัวเจ็บและติดโทษแบนจะค่อนข้างกระทบต่อทีมพอสมควรแต่ทาง ด้านเจ้าถิ่นคิคุมาอาการหนักไม่ต่างกันเลย ดีไม่ดีจะเสียเยอะกว่าโดยซ้ำแถมผลงานในลีก 4 เกมสุดท้ายก็ไร้ชัยมาครองโดยสิ้นเชิง และปาชัยไปหนอๆ3ครา จากสภาพนี้ดูทรงแล้วน่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของอากันตุกะไม่ไหวแน่นอน แนะนำถือหางฟอร์ตาเลซ่าท้าให้ลองดีกว่าครับค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่ 4 เลยนะครับศึกฟุตบอลบราซิลซีรีเอเป็นการพบกันระหว่างครูไซโลทีมอันดับ 7 ของตาราง พบกับยูเวนทูเดทีมอันดับ 12 ของตาราง ลงเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโกเวนาดอร์มากันเยชปินโต สนามในเมืองเบโลโอลีซอนซี บ้านของครูไซโล ลงเตะกันเวลา 5 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับผมมาดูการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับคูไซโลไม่เคยชนะมาเลย แพ้มา 4 ครั้งและเสมอมา 1 ครั้ง ทางฝั่งของยูเวนตุเดก็ชนะมา 4 ครั้งและเสมอมา 1 ครั้ง พบกันครั้งล่าสุดเมื่อปี 2021 มีนาคมที่ผ่านมายูเวนตุเดก็ชนะไปได้นะครับในรายการบราซิลดิวิชั่น 2 ด้วยสกอร์1-0 มาดูการทำเงินของทั้งสองทีมที่เคยพบกันมาคู่ไซโลเปิดราคาต่อมา 4 ครั้ง ราคารอง 1 ครั้งทำกำไรไม่ได้เลย เสียไปทั้งหมด 5 ครั้ง สกอร์สูงต่ำจบเกมต่ำไป 2 ครั้ง และไม่มีผลอีก 3 ครั้งนะครับเรามาดูที่ตารางคะแนนกันนะครับคู่ไซโลอยู่ที่อันดับ 7 ของตารางมี 29 แต้ม ลงแข่งไป 17 นัด ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 6 ได้ 23 เสีย 20 ลูก เป็นเจ้าบ้าน 7 นัด ชนะ 7 เสมอ 0 แพ้ 0 ได้ 17 เสีย 5 ลูก เป็นทีมเยือน 10 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 ได้ 6 เสียไป 15 ลูกยูเวนตุเดอยู่ที่อันดับ 12 ของตารางมี 21 แต้ม ลงแข่งไป 16 นัด ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 5 ได้ 19 เสีย 20 ลูก เป็นเจ้าบ้าน 9 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 0 ได้ 13 เสียไป 4 ลูก เป็นทีมเยือน 7 นัด ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 5 ได้ 6 เสียไป 16 ลูกนะครับ มาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของคูไซโลกันนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของคูไซโลนะครับ ชนะมา 3 ครั้ง แพ้มา 2 ครั้ง ล่าสุดก็แพ้ให้กับ Plus Minus มานะครับ เมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมาในรายการนี้ด้วยสกอร์0-2 มาดูการทำเงินของคูไซโลกันนะครับ คูไซโลครับเปิดราคาต่อมา 3 ครั้ง ราคารอง 1 ครั้ง ราคาเสมออีก 1 ครั้งทำกำไรไป 3 ครั้ง เสียไป 2 ครั้ง สกอร์สูงต่ำจบเกม สูงไป 2 ต่ำไป 3 ครั้ง มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเวนทูเดกันนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเวนทูเดนะครับชนะมา 2 ครั้ง เสมอมา 3 ครั้ง ล่าสุดก็เสมอกับเซาเปาโลมานะครับเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาในรายการนี้ด้วยสกอร์0-0 มาดูการทำเงินของยูเวนทูเดกันนะครับยูเวนทูเดครับเปิดราคาต่อมาทั้งหมด 5 ครั้งทำกำไรไปทั้งหมดนะครับ 5 ครั้ง สกอร์สูงต่ำจบเกม สูงไป 2 ต่ำไป 1 และเสมออีก 2 ครั้งนะครับคู่นี้ครับคืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่คูไซโลต่อ 1 ลูก สูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับมาดูความพร้อมของทางคูไซโลกันนะครับคูไซโลเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับพลัดไมลัส0-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงฟาดแข้งจะไม่สามารถใช้งานอัลวาโร บาลิอันมิดฟิลด์อาร์เจนไตน์ที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบโควต้าพอดีเช่นเดียวกับฟาลิซิโอ เปลาตาเจ้าหนูวัย 21 ปี ซึ่งติดภารกิจรับใช้ชาติลุยโอลิมปิกเกม 2024 ส่วนพวกมาลอน ลาฟาเอล ซินวา และฮวน ดิเนโนคือเหล่าแข้งเดี้ยงที่อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายยกเข่งกันเลย คาดว่าแมตช์นี้เตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีอาตู กูเมส มาเทอุส เปไลล่า และกราเบียล เวลอน เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบครับผมมาดูความพร้อมของทางยูเวนตูเด้กันนะครับยูเวนตูเด้เพิ่งเปิดลังเจ้าจืดกับเซาเปาโล 0-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไล่เงาโรดิโกแซมและจัสชอน2ตัวหลักที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าเช่นเดียวกับดานิโลโบซาเซมาคอสมาซิลินโยและเอชชอนคาริโอกาเหล่าบรรดาตัวเจ็บค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่านัดนี้เตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีกิลแบโตโอลิไวล่าออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้ชอนคาร์ลอสเพเมเกอร์รุ่นเก่าวัย 32 ปีรับอาสาปั้นเกมอยู่ด้านหลังตามสูตรนะครับทัศนบอลต้องยอมรับว่าเจ้าถิ่นคูไซโลในบ้านงานตึงจัดหลังกำชัยลวด 7 หนในลีกที่ผ่านมาในซีซั่นนี้และผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่า 17 ประตูบอกได้เลยว่าไม่มีคู่แข่งรายใดที่สามารถบุกแชร์แต้มหรือล้มพวกเขาได้เลยนะครับในตอนนี้ฉะนั้นไม่แปลกใจที่เลทเปิดออกมาค่อนข้างสูงพอสมควรแม้จะเปิดลังรับการมาเยือนของยูเวนตูเด้ที่อันดับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักทว่าสถิติฐานะอาคันตุกะของพวกเขาก็กากสะใจหลังปาชัย 5 จาก 6 เกมเยือนท้ายในลีกแบบไม่ชนะใครเลยและโดนตุงตะข่ายตายอนาถกว่า 15 ลูกเน้นๆดูทรงแล้วไม่นานรอดมีเอาแต้มกลับออกมาทำให้พึ่งปาฏิหาริย์วันนี้เมื่อพิจารณาจากเลทภาพรวมต่างๆแนะนำอยู่ต่อสถานเดียวไม่มีเสียวแน่นอนการันตีจัดหนักคูไซโลโชเทพแน่นอนครับในค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่ 5 เลยนะครับศึกฟุตบอลบราซิลซีเรียเอเป็นการพบกันระหว่างเซาเปาโลทีมอันดับ 5 ของตารางพบกับโบตาโฟโกทีมอันดับ 1 ของตารางลงเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโด โมลุมบิสสนามในเมืองเซาเปาโลเขตโมลุงบีบ้านของเซาเปาโลลงเตะกันเวลา 5:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมนี้เซาเปาโลไม่เคยชนะเลยแพ้มา 4 ครั้งและเสมอมา 1 ครั้งทางฝั่งของโบตาโฟโกก็ชนะมา 4 ครั้งเสมอมา 1 ครั้งพบกันครั้งล่าสุดเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาก็เสมอกันไปนะครับในรายการบราซิลซีรีเอด้วยสกอร์0-0นะครับมาดูการทำเงินของทั้งสองทีมที่เคยพบกันมาเซาเปาโลเปิดราคาต่อมา 3 ครั้งราคาเสมอ 2 ครั้งทำกำไรไม่ได้เลยเสียไปทั้งหมด 5 ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป 1 ต่ำไป 4 ครั้งนะครับเรามาดูที่ตารางคะแนนกันนะครับเซาเปาโลอยู่ที่อันดับ 5 ของตารางมี 31 แต้มแข่งไป 18 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 5 ได้ 26 เสีย 18 ลูกเป็นเจ้าบ้าน 9 นัดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 ได้ 13 เสีย 6 ลูกเป็นทีมเยือน 9 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 13 เสียไป 12 ลูกโบตาโฟโกอยู่ที่อันดับ 1 ของตารางมี 39 แต้มแข่งไป 18 นัดชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 29 เสียไป 14 ลูกเป็นเจ้าบ้าน 9 นัดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 16 เสียไป 5 ลูกเป็นทีมเยือน 9 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 13 เสียไป 9 ลูกนะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซาเปาโลกันนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซาเปาโลชนะมา 3 ครั้งแพ้มา 1 ครั้งและเสมออีก 1 ครั้งล่าสุดก็เสมอกันกับยูเวนตูเด้มานะครับเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาในรายการนี้ด้วยสกอร์0-0มาดูการทำเงินของเซาเปาโลกันนะครับเซาเปาโลเปิดราคาต่อมา 3 ครั้งราคารอง 2 ครั้งทำกำไรไป 3 ครั้งเสียไป 2 ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป 2 ครั้งต่ำไป 3 ครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโบตาโฟโกกันนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโบตาโฟโกนะครับชนะมาทั้งหมดเลย 5 ครั้งล่าสุดก็เอาชนะอินเตอร์นาซิอองนาว RS มานะครับเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมาในรายการนี้ด้วยสกอร์1-1มาดูการทำเงินของโบตาโฟโกกันนะครับโบตาโฟโกเปิดราคาต่อมา 2 ครั้งราคารอง 3 ครั้งทำกำไรไปได้ทั้งหมดเลย 5 ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป 2 ต่ำไป 3 ครั้งคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่ซอเปาโลต่อปปสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับมาดูความพร้อมของทางซอเปาโลกันนะครับซอเปาโลของกุนซือหลุยซูเบลเดียผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดของพวกเขาคว้าชัยไปได้ 3 นัดส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นั้นวันนี้พวกเขาจะขาดแค่เวลลิงตันและอีกอร์เวเนซิอุสที่ควงแขนกันติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แดนกลางจะวางเป็นลูคัส มูล่า ลูเซโนและเฟเลลินยาคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอันเดซินวาลงล่าตะข่ายในเกมนี้เช่นเคยนะครับมาดูความพร้อมของทางโบตาโฟโกกันนะครับทางด้านทีมเยือนโบตาโฟโกของกุนซืออาตูเฮเก้ผลงานในลีกกำลังยอดเยี่ยมชนะมา 5 เกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมจะขาดแค่โรเบโต เฟอร์นันเดส เตียโก อันมาดาและเจฟเฟอร์สัน ซาวาลิโนที่เดี่ยงลงช่วยทีมไม่ได้ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-4-2 โดยแดนกลางจะวางหลุยเฮนริกและดานิโล บาโบซาคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุน 2 หัวหอกแดนหน้าอย่างจูเนียร์ซานโตสและอีกอร์เมซุสลงล่าสกอร์ร่วมกันนะครับในค่ำคืนนี้ทัศนบอลเจ้าถิ่นเซาเปาโลพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งชนะในลังมา 4 เกมติดต่อกันแล้วเกมนี้พวกเขาเตรียมดวลกับโบตาโฟโกทีมจ่าฝูงของตารางที่ผลงานนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดพวกเขาก็คว้าชัยไปได้ 3 นัดถือว่าทั้งคู่เป็นทีมที่มีผลงานยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยเลยราคาเบิกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปปแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับเพราะโบตาโฟโกเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีผลงานที่ยอดเยี่ยมเป็นถึงจ่าฝูงของตารางเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะสู้กับทางเซาเปาโลได้สนุกอย่างแน่นอนดังนั้นอยู่รองดีกว่ามองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่ากันนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับทัศนะบอลและข้อมูลต่างๆของทั้ง 10 ทีมที่อ่องนำมาฝากในวันนี้สรุปเลยนะครับคู่แรกโดโกเลสพบกับดีนาโมมินคู่นี้ผมให้ดีนาโมมินลอง 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับเจ้าถิ่นแนวรุกค่อนข้างฝืดเมื่อยิงได้แค่เม็ดเดียวจาก 2 เกมล่าสุดดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่โดโกเลสจะเดินหน้ายิงขาดลอยซึ่งราคาเปิดมาสูงถึง 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งราคานี้สูงเกินไปซื้อความดุดันของอากันตุกะบวกเกมลุกที่ไม่เข้าที่เข้าทางของเจ้าถิ่นอย่างมากสกอร์ก็คงออกมาเฉือนนะครับคู่ที่ 2 เชลเย่พบกับสโลวานคู่นี้ผมให้เชลเย่ต่อปปครั้งแรกครั้งนี้ยังยกให้เจ้าถิ่นมีแววกำชัยมากกว่าอยู่ดีแล้วค่อยไปว่ากันในเลข 2 ในบ้านของตัวเองอีกทีเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆของทั้งคู่แนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาการันตีจัดไปเชลเย่เฮลั่นซอยคู่ที่ 3 คิคูมาพบกับฟอร์ตาเลซ่าคู่นี้ผมให้ฟอร์ตาเลซ่าลองปปทางด้านเจ้าถิ่นคลิคูมาอาการหนักผลงานในลีก4นัดท้ายก็ไล่ชัยมาครองโดยสิ้นเชิงและปาชัยไปหนอๆ3เกมจากสภาพนี้ดูทรงแล้วน่าจะทานความแข็งแกร่งของอาการตุกะไม่ไหวแน่นอนแนะนำถือหางฟอร์ตาเลซ่าท้าให้ลองในค่ำคืนนี้คู่ที่ 4 ครูไซโลพบกับยูเวน Today คู่นี้ผมให้ครูไซโลต่อ 1 ลูก ดูทรงแล้วไม่น่ารอดมีแต้มกลับออกมาแน่นอนสำหรับทีมเยือนถ้าไม่พึ่งปาฏิหาริย์ในวันนี้ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้ว แนะนำอยู่ต่อสถานเดียวไม่มีเสียวอย่างแน่นอน การันตีจัดหนักครูไซโลโชว์เทพในคืนนี้ คู่ที่ 5เซาเปาโลพบโบตาโฟโกคู่นี้ผมให้โบตาโฟโกลองปอปอเลทราคาเปิดมาให้กับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปอปอแนะนำว่าอยู่รองทีมเยือนดีกว่า เพราะโบตาโฟโกเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และมีผลงานที่ยอดเยี่ยม เป็นถึงจ่าฝูงของตารางเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะสู้กับทางเซาเปาโลได้สนุกอย่างแน่นอน ดังนั้นอยู่รองดีกว่ามองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่ากัน เป็นยังไงกันบ้างครับ 5 คู่ที่อ่องนำมาฝากในวันนี้ ถ้าชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากัน หากใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมเป็นบอลสดบอลสเต็ปก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ @dkr911 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หากใครสมัครแล้วไม่รู้รหัสผ่านไม่มีข้อความเข้า หรือมีปัญหาในด้านใด สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ทางเรามีน้องๆแอดมินที่น่ารักคอยให้บริการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง สุดท้ายนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอองกันด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube ทีเด็ดอ่องดีคีอาร์ตหรือแฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะ และขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ